ใจโอ้นวดลูกชายมาด้วยนะงานเนี้ย
เออ
ก็ซื้อหมวกซื้องอบเป็นไหม ให้เขามาเรียนรู้ นะ อ่า
มีมีเกี่ยวไหมเรามี
มีพอได้อยู่ เดินเดินหลบ อย่าไปเหยียบรวงข้าวนะลูกนะ
ผ้ากำลังสวยเลยมุมนี้
สวยสวย
ผ้าสวยเนาะ ผ้าสวย
มันรถทีมงานใช่ไหม
รถถ้ารถมันจะเร็วนะลูก
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่นะ
เขามาดู บัตรเที่ยว คนแถวบ้าน
มือล้นมือเอาทีละน้อยก็ได้ แต่ว่า
เพื่อเป็นกรรมแล้ว
อ่าเดี๋ยวลูก ให้เขาเรียนรู้นะคะ อ่ะ กำ
หัดไว้วัยรุ่นหัดไว้
มันก็ได้แต่มันก็อ่าหนูก็พยายามอย่าให้มันให้มันสวยงามด้วยแล้วนะ อย่าไม่ให้มันเท่าๆกันหน่อยอ่าเวลานั้นอ่า